ถือว่าโคตรคุ้มเลย ราคามันต้องบอกว่าเบามากนะครับ เป็น เชฟโรแลต ครูซ นะครับเกียร์นะครับ เป็นช่วงล่าง เป็นเครื่องยนต์ service มาให้หมดแล้วนะทำอย่างเดียวคือคันนี้ก็คือไปเปลี่ยนยางสมรรถนะเขายังขับเคลื่อนดีอยู่เลยนะครับนะครับสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่น LS ครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด พามาชมรถเข้าใหม่นะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรถยนต์ยี่ห้อ เชฟโรเลต นะครับ เป็น เชฟโรแลต ครูซ นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็น หนึ่งจุดแปด LS นะครับ เพราะถ้าจริงๆ Cruze มันจะมีรุ่น L พันพัน Cruze จะมีเครื่องยนต์ทั้งหมด สาม ตัว มีเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย เครื่องยนต์ สองพัน ดีเซลนะครับ แต่สำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ก็จะ หนึ่งพันแปดร้อย ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่น หนึ่งพันแปดร้อย LS หนึ่งพันแปดร้อย แอล ที และ หนึ่งพันแปดร้อย แอล ที แซด นะครับสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่น LS รถเนี่ยนะครับ ราคามันต้องบอกว่าเบามาก เบาเบาหวิวเลยนะครับรุ่นนี้ ด้วยความที่โอเคบริษัทแบรนด์มันอาจจะไม่อยู่บริษัทแม่ไม่ได้มีอยู่ขายแล้วนะครับ ก็ทำให้ราคารถพวกนี้มันก็จะราคามันก็จะเบาลงมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นใครที่หาใช้อยู่สมรรถนะเขายังขับดีอยู่เลยนะครับ ประกอบกับรถคันนี้ผ่านการ service มาให้หมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเกียร์นะครับ เป็นช่วงล่างเป็นเครื่องยนต์อะไรต่างๆ ใครได้คันนี้ไปถือว่าโคตรคุ้มเลยนะครับผมเพราะว่าล่าสุดเพิ่งจะ service มาตั้งประมาณ สามสี่หมื่นบาทนะครับผมก็มาดูว่ารถสินค้าคันนี้นอกจากราคามันเบาแล้วเนี่ยผ่านการ service มาให้พร้อมใช้แบบนี้แล้วเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจอีกนะครับอ่ะแต่ก่อนอื่นก็มาดูเลยนะครับ ไฟหน้าซูมเลยนะครับ ยังใสอยู่เลย เนื้อใสมากนะครับพอดูเห็นไฟหน้าแล้วโอ้โหสะดุดเลยเหมือนเหมือนเราเหมือนเรามองตากันนะแล้วเราแบบเฮ้ยกูเจอแววตาแล้วรู้สึกสะดุดประมาณนั้นเลยนะครับ อารมณ์มันจะประมาณนั้น ไปดูรอบคันนะครับ โดยรวมนะครับ สีสันทุกอย่างก็เรียบร้อยนะครับ ยางก็อยู่ในสภาพยางปีอะไรอ่ะยางปีสองพันสิบห้านี่ปียี่สิบแล้วนะครับ ถ้าเอาให้ดีก็เปลี่ยนยางสักชุดหนึ่งนะครับแต่ก็ขับยังขับปกติอยู่นะ แต่โอเคอายุยางมันอาจจะใกล้ที่ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็จะมีต้องทำก็อาจจะมีเปลี่ยนยางชุดหนึ่งนะครับ แต่สีสันโดยรวมเรียบร้อยรถคันนี้เป็นรถสีดำนะครับ นี่ตัว LS เห็นไหมไหนๆก็มาด้านท้ายแล้วนะครับ จะพามาชมน็อตนะครับ พวกรางน้ำทุกอย่างนะครับ ยังเป็นเดิมนะครับ ไม่มีการชนนะฝาท้ายก็เป็นซีลเดิมนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะยางอะไหล่นะครับ ก็อยู่ครบนะครับ อยู่ตรงหลุมตรงนี้ สภาพพื้นนะครับ สีที่มันเป็นสีประมาณนี้ก็คือบ่งบอกให้รู้ว่ามันเป็นรถสีเดิมนะครับ รถคันนี้ก็โอเวอร์ฮอนเกียร์มาให้ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ที่เป็นรุ่นนี้เองเนี่ยเป็นตัว LS Option มันไม่ได้มีอะไรเยอะ เพราะฉะนั้นการ maintenance หรือการ service ต่อหลังจากที่เราเอาไปใช้งานมันก็จะค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะระบบมันไม่ซับซ้อนมันไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างใน ไฟหน้าว่าสวยสีว่าสวยแล้วดูข้างในดูภายในรถนะครับ เบาะเนี่ยยังไม่ดูมันไม่ช้ำไม่โทรมนะ ปกติบางคันมาพวงมาลัยก็จะไปละดูพวงมาลัยคันนี้นะครับ ยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่เลยเห็นไหม บิดดูนะครับมันจะไม่ไม่หลุดนะครับ ฟอร์ พี ยู ข้างในมันไม่ได้หลุดจากแกนเหล็กนะครับอันนี้ก็ยังแน่น อยู่นะครับเพราะฉะนั้นดูรถเนี่ยเราดูไฟหน้ามันมีเสน่ห์แล้วเราก็มาดูภายในประกอบว่ามันมีเสน่ห์มาอันนี้มาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน กิโลเมตร ผมบอกมันผ่านการ service มาให้แล้วมันก็ทำให้เรา มั่นใจ ในการที่จะใช้รถ รุ่นนี้มากขึ้นนะครับเพราะว่า ไม่ต้องกลัวปัญหาเรื่องว่าเครื่องจะพังไหมเกียร์จะพังไหม service มาให้หมดเรียบร้อยแล้ว นะครับก็ก็ง่ายนะครับใครที่จะได้ไปก็ถือว่าโชคดีเลยไม่ต้องไปทำไม่ต้องไปเสี่ยงในอนาคตนะครับคันนี้ ทำมาให้ครบนะเพราะรถที่ร้านส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นยี่ห้อนี้ รุ่นนี้เข้ามานะครับเราจะเอาไปทำการเช็คเครื่องกับเช็คเกียร์เช็คระบบพวกนี้ก่อนเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าปล่อยหรือขายลูกค้าไปเสร็จมันมีปัญหามันจะเสียชื่อ ครับก็สภาพนะครับเห็นให้ดูเลยภายในก็ยังคงเรียบร้อยนะครับสวยงามอยู่ ผ้าหลังคาก็ยังสวยนะครับม่านบังแดดมีหักมีอะไรไหมนะครับ โอ้ยหักแมวหักผ้าบังแดดหักนะครับใครที่ดูอยู่บอกเลยนะครับว่าม่านมันหัก อันนี้ล่ะ อ๋อด้านนี้ใช้ได้นะครับหักบางคนขับบานเดียวนะครับ เก๊ะนะครับภายในก็ สวยอยู่นะครับเรียบร้อยใช้งานได้นะครับ แอร์นะครับแอร์ก็เย็นอยู่นะครับ รุ่นนี้นะนิดนึง รุ่นนี้ถ้าเราเปิดมาแล้วเนี่ย มันมีฟังก์ชันให้เราเลือกนะครับเป็นโหมดความเย็นกับโหมดฮีเตอร์ มันสำหรับรถคือรถเนี่ยที่เขาขายเนื่องจากเขาไม่ได้ขายเมืองไทยประเทศเดียวเขาส่งออกแล้วเขาขายอยู่ต่างประเทศด้วยเพราะฉะนั้นฟังก์ชันพวกนี้ในพวกรถประมาณกึ่งรถยุโรปพวกนี้มันก็จะมีมาให้ค่อนข้างครบบางทีเราใช้รถที่เขาขายอยู่ต่างประเทศพวกนี้บางทีมันมีหน้าที่มันเป็นหิมะเนาะ เพราะอะไรที่เราขับรถที่มันเป็นหน้าหิมะแล้วเราเปิดความเย็นไม่ได้เราก็ต้องเปิดไปทางฮีเตอร์ก็ต้องหมุนอย่างนี้ มันก็จะเริ่มเอาไอร้อนเข้ามาแล้วอุ่นแล้วตอนนี้อุ่นแล้วเห็นไหม บางคนถ้าใช้คูดอยู่นะครับเอ้ยทำไมแอร์ไม่เย็นเลยเช็คนี่ก่อนเลยนะครับ ว่าว่าว่าหมุนอยู่ในตำแหน่งด้านนี้หรือด้านนี้ นะครับบ้านเราด้านนี้นะครับไม่ต้องไปเปิดด้านนี้นะครับเพราะว่าร้อนอยู่แล้วนะครับเราก็ไปใช้ด้านนี้นะแอร์มันก็จะกลับมาเย็น ปกติแต่ก่อนที่จะไปดูตัวนี้ถึงแม้เราจะเปิดตัวนี้เสร็จแล้ว มันยังไม่เย็นอีกนะครับจะกระดูนี้ก่อนเลยนะครับ เอ ซี นะครับมันอยู่ตรงนี้สวิตช์มัน ก็เปิดก่อนถ้าไม่เปิดมันก็จะไม่เย็นนะครับถ้าตัวนี้ไม่เปิดนะครับไม่ว่าจะทำยังไงมันก็ไม่เย็นต้องเปิดคอมเพรสเซอร์ก่อนนะครับ เอ ซี ก่อน นะอื่นก็โอเคถือว่ามันไม่ต้องมี option อะไรเยอะแยะมากมายนะครับ control เครื่องเสียงอยู่นี่ฝั่งนี้นะครับดังนั้นก็ใช้งานง่ายๆไม่ซับซ้อนนะครับขับขี่ดี เครื่องนะครับเครื่องยนต์เกียร์พวกนี้ service มาให้หมดเรียบร้อยแล้วทำอย่างเดียวคือคันนี้ก็คือไปเปลี่ยนยางสักชุดหนึ่งก็จบแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่อง พาดูเบาะหลังหน่อย อ่าให้ดูนะครับ รถ ฝากระโปรงนะเป็นฝากระโปรงเดิมเลยนะครับ ซีลเดิมนะอันนี้ผ่านร่องรอยการ จะเสียบจะเอาเข้ามันก็จะกึ๊ดๆประมาณนี้ ให้ดูห้องเครื่องเครื่องยนต์นะครับ ที่บอก service มาให้แล้วมันก็จะง่ายนะครับท่อน้ำนะเราเปลี่ยนให้ละเราก็เลยขอช่างที่อู่เปลี่ยนเป็นสีอื่นเลยเพื่อให้รู้ว่าโอเคห้องน้ำท่อน้ำต่างๆมันถูกเปลี่ยน ไม่ต้องกลัวแข็งไม่ต้องกลัวอะไรนะครับเปลี่ยนมาให้หมดแล้วพวกท่อยางท่อน้ำนะครับน้ำมันเครื่องต่างๆ service มาให้ครบ นะครับใครที่จะใช้งานรุ่นนี้ก็คือเอาไปใช้ต่อได้เลยนะครับเพราะว่ามีบิลมาให้ แล้วนะครับ เนี่ยเครื่องยนต์เดินประมาณนี้ไม่รู้ว่าเสียงมันเข้าไปได้ยินไหม ไม่มีสะดุดนะครับเดินนิ่งอยู่เลย นะ รถสติกเกอร์ แผ่นพลาสติกด้านหน้าก็อยู่นะครับกำลังจะ ผ่านการใช้งานโดนน้ำล้างโดนอะไรบ้างก็จะเริ่มมีลอกบ้างนะครับแต่ยังอยู่อยู่นะครับ อ่ะก็ไม่มีอะไรมากสำหรับ Cruze นะครับขับขี่ดีนะครับแล้วก็ใครได้ลองได้ขับรถ Cruze แล้วจะรู้สึกว่ามันติดใจนะครับเพราะมันขับดีนะครับสมรรถนะมันดี แต่จะให้ดียิ่งขึ้นก็คือเปลี่ยนยางนะครับสักชุดหนึ่งก็ ก็โอเคจบแล้วนะครับสำหรับรถคันนี้ สำหรับใครที่หานะครับรถ ราคาคันนี้นะครับ สองแสนกว่าบาทเอง สองแสนต้นนะครับไม่แพงด้วยนะครับใครที่หาอยู่เล่นได้เลย ก็สำหรับนะครับ ท่านใดที่หาอยู่นะครับลองเอาคลิปนี้ไปประกอบ พิจารณาประกอบการตัดสินใจดูนะครับเพราะว่าช่วงนี้เดินทางลำบากนะครับอยากจะเลือกหารถสักคันไก่คันจะตะเวนไปตามจุดต่างๆที่เราต้องการมันก็ยากนะครับเพราะสถานการณ์ณจังหวะนี้มันไม่มันไม่อะไรมันไม่เอื้ออำนวยนะครับก็ลองเอาคลิปนี้นะครับไปประกอบการตัดสินใจดูเล่นๆดูเปรียบเทียบก็ได้นะครับเราก็เปรียบเทียบดูนะครับเพื่อให้เกิดความคุ้มค่านะครับของเงินที่ลูกค้าจะต้องจ่ายมากที่สุดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ